เคยสังเกตไหมครับว่าคนที่เขาสำเร็จเขามักจะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เพราะอะไรนะครับเรามาดูกัน เวลาที่เราไปไหว้พระถูกไหมฮะไหว้พระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เรามีบางอย่างที่สูงกว่าเราถูกไหมครับ เราเริ่มอ่อนน้อมถ่อมตนให้ท่านต่างๆ เหล่านั้น ให้พลังกับเรามาให้พรกับเรามา เรามีความอ่อนน้อมกับสิ่งที่สูงกว่าเรา ใช่แล้วครับ เรานั้นมีสิ่งที่สูงกว่าเราอยู่เสมอ หลายๆ คนที่รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้ว เพราะตัวเองนั้นเป็นคนทำให้สำเร็จ เขาคิดว่าตัวเขาเป็นคนทำให้สำเร็จ แต่ในอีกด้านหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้มองว่ามีสิ่งที่ใหญ่กว่าเขา มีพี่เลี้ยง มีครูบาอาจารย์ที่ใหญ่กว่าเขา ในการที่ช่วยให้เขานั้นประสบความสำเร็จได้นะครับ เหมือนกับลูกนะครับที่คิดว่าตัวเองนั้นสำเร็จได้ แต่จริงๆนั้นเป็นเพราะพ่อแม่ที่ให้การเลี้ยงดูอบรมให้การศึกษามา เครดิตบางส่วนนั้นก็ต้องให้กับพ่อแม่ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนที่สำเร็จแล้วแล้วเย่อหยิ่งมีความภูมิใจในตัวเอง อาจจะเป็นจุดตายของเขาในการที่ทำให้เขาไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณลองสังเกตนะครับ คนที่เขาสำเร็จมากๆนั้นเขามักจะอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะว่าเขานั้นยังต้องเรียนรู้อยู่เสมอ เขาต้องพึ่งพาสิ่งที่ใหญ่กว่าเขาเสมอ ลองดูนะครับ สังเกตดูว่าคุณนั้นอยู่ในจุดไหน ลองดูครับ